เออลูกพ่อ
คุณมาที่นี่ทำไม
เออ พ่อขอคุยกับลูกสักสองสามคำได้ไหม คุยเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อรีบไปเลย
พูดมา
เออคือได้ข่าวว่าลูกแต่งงานใหม่แล้วใช่ไหม
หนึ่งคำ
เออแล้วก็ฝั่งนั้นเนี่ยเขารวยมากเลยใช่ไหมลูก รู้อย่างนี้แล้วพ่อสบายใจแล้ว
สองคำ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นก็ไปได้ละ
เออแล้วงานแต่งของลูกทำไมลูกไม่เชิญพ่อล่ะ พ่ออุตส่าห์เป็นคนให้กำเนิดลูกแล้วก็เลี้ยงดูลูกมาเลยนะ
ให้กำเนิด และเลี้ยงดูหนูมางั้นเหรอ งั้นหนูถามหน่อยสิ ถ้าน้องชายหนูเกิดก่อนเนี่ย พ่อยังจะอยากมีหนูอีกไหม
คุณเป็นเจ้านายแอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ พ่อ พ่อมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ต่อไปเนี่ยเงินเดือนแอร์ โอนเข้าบัญชีผมเลยนะครับ
พ่อ ทำอะไรของพ่ออ่ะ
น้องชายแกยังไม่มีเงินเดือนส่วนแกเงินเดือนตั้งสองหมื่นพ่อจะโอนเงินให้น้องชายแกเนี่ยหมื่นห้า น้องชายแกจะได้มีเงินเดือนไง ตามนี้นะครับ
ได้ครับ
ไอ้ อย่างนั้นเหรอฮะแกบ้าไปแล้วลูกไงแกทำอย่างเงี้ยขายขี้หน้าตระกูลเราหมดแล้วต่อไปเนี่ยน้องชายแกจะหาเมียได้ไง
พ่อ แต่หนูก็เป็นลูกสาวพ่อคนหนึ่งเหมือนกันนะ พ่อดูดิ ผัวหนูก็ซ้อมหนูทุกวันนะพ่อเคยสนใจหนูบ้างไหมล่ะ พ่อสนใจแต่กับน้องอะแล้วแบบนี้พ่อจะทำให้หนูเกิดมาทำไมอะ
ก็ถ้าน้องชายแกเกิดก่อนน่ะแกคิดเหรอว่าแกจะมีอย่างทุกวันนี้ ก่อนหน้านี้นะพ่อขอโทษนะ พ่อผิดเองล่ะ เออที่ลูกโกรธเนี่ยมันก็สมควรแล้วแหละ เออ ดูนี่สิ กรรมตามสนองพ่อแล้วแหละ พ่อไปก่อนนะ แอร์ลูกพ่อ พ่อขอโทษนะ ชีวิตนี้พ่อทำผิดต่อลูกมามาก ตอนนี้พ่อเป็นมะเร็ง ก็เพราะกรรมตามสนองพ่อเอง ค่ารักษาแพงมาก ต้องใช้เงินสองล้าน พ่อตัดสินใจที่จะไม่รักษาแล้วนะ เพราะพ่อไม่คู่ควรที่จะรักษา วันนี้พ่อดีใจมากเลยนะ ที่เห็นหนูมีชีวิตใหม่ที่ดี ชาติเนี่ย พ่อก็ไม่มีอะไรให้ห่วงอีกแล้ว
พ่อคะ หนูโอนเงินให้พ่อสองล้านแล้วนะ พ่อต้องรักษาให้หายนะ รู้ไหม
ได้จ้ะ พ่อจะสู้
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ไอ้โง่เอ้ย <laughs> นี่เงินที่จะใช้ซื้อรถใหม่ของลูกอยู่นี่แล้ว
พี่แอร์เนี่ย มันโง่อย่างที่พ่อบอกจริงๆด้วยพ่อแค่เล่นละครตบตา ก็เชื่อละให้เงินมาเยอะสักขนาดนี้อีก เออนี่พ่อเรารีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวถ้าผลตรวจออกมาเดี๋ยวเราจะซวยกันไปพ่อ
เออไม่ต้องรีบหรอกนะ พี่สาวแกเนี่ยทั้งหัวอ่อนแล้วก็โง่ขนาดนี้รู้อะไรไปอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกนี่เรารู้ไหมผัวคนใหม่ของพี่สาวแกเนี่ยรวยคนก่อนตั้งเยอะแน่นี่ถ้าแกอยากจะได้เงินเนี่ยก็แกบอกพ่อได้เลยเดี๋ยวพ่อจะไปเล่นละครตบตาอีกรอบก็ได้
พ่อเนี่ยแสดงละครเก่งนะเลวได้ใจสุดๆนี่พ่อถ้าผัวพี่แอร์คนใหม่มันรวยขนาดนี้ครั้งหน้าเนี่ยเราวางแผนขอหุ้นส่วนบริษัทของผัวพี่แอร์ดีกว่า
ดีเหมือนกันเว้ย
คุณหมอคะ ปอดของคุณพ่อเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าตับเนี่ย ค่อนข้างแย่ครับ
ไปลูก
นี่คุณยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้นะครับ
ฉันไม่ได้เป็นไรสักหน่อยทำไมฉันจะกลับไม่ได้ อ๋อนี่คิดจะเลี้ยงไข้เหรอ
ถ้าเขาจะออกเนี่ย ก็ให้เขาออกไปเลยค่ะ พอเลยค่ะพ่อ พ่อไม่ต้องแสดงละครตบตาอะไรหนูแล้ว หนูรู้หมดแล้วว่าพ่อไม่ได้เป็นมะเร็งปอดอะ
รู้ก็ดีแล้ว แล้วจะทำไมอะตอนนี้เนี่ยเงินพี่ก็อยู่ที่ฉันละ
พ่อเขาไม่ได้เป็นมะเร็งปอด แต่เขาเป็นโรคตับแข็ง
พี่พูดอะไรของพี่อะอย่ามาเพ้อเจ้อเลย
นี่จะขู่ให้ฉันกลัวเหรอ เดี๋ยวฉันจะอยู่ให้ถึงร้อยปีให้ดู แล้วฉันจะอยู่ช่วยลูกชายหัวแก้วหัวแหวนฉันเลี้ยงหลานด้วย ไม่เชื่อก็ดูนี่สิ
อาการวิงเวียนศีรษะ แน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก เป็นไงล่ะคะ ทีนี้เชื่อหนูหรือยัง พ่อคิดว่าทุกคนเนี่ยเขาจะโกหกเก่งเหมือนพ่อหรือไง หมอคะ เอาผลตรวจให้เขาดูเลยค่ะ
นี่ผลตรวจของคุณครับ คุณเป็นโรคตับแข็งจริงๆ
นี่นี่หมอเออฉันมีทางที่จะรักษาหายไหมเนี่ย ฮะ
เราตรวจเจอช้าเกินไปครับ ตอนนี้ทำได้แค่ประคองอาการ ถ้าจะรักษาจริงๆเนี่ย มีวิธีเดียวคือต้องเปลี่ยนตับครับ
ช่วยพ่อด้วยนะ คือคือพ่อสำนึกผิดแล้วนะแอร์ ยังไงก็คิดถึงว่าเราเคยเป็นพ่อลูกกันนะ คือแอร์ต้องช่วยช่วยรักษาพ่อนะ จะจะให้พ่อคุกเข่าขอร้องก็ได้นะ
ได้ค่ะ ถ้าพ่อจะคุกเข่าขอร้องเนี่ย ไปคุกเข่าขอร้องต่อหน้าลูกชายพ่อเถอะค่ะ เขาเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อไม่ใช่เหรอคะ
คือคือคือน้องชายแกเนี่ยจะต้องสืบทอดตระกูลต่อจากเรานะนะแล้วแล้วพ่อจะไปเอาตับของน้องชายแกได้ไงอ่ะแต่สำหรับแก แกไม่มีความจำเป็นอะไรนี่ แกอยากจะเห็นพ่อเนี่ยตายต่อหน้าต่อตาตรงนี้ฮะ
พ่อไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะ เพราะพ่อยังมีลูกชายของพ่ออยู่ไง
นี่ก็นี่นี่แกดูนะไอ้ไอ้พี่สาวอกตัญญูแกเนี่ย นี่นี่เขานี่เขาต้องช่วยพ่อนะช่วยรักษาพ่อนะ
นี่พ่อ พ่อจะให้ผมเนี่ยเอาตับให้พ่อเหรอ แล้วผมไปใช้ชีวิตยังไงอะ
เอาก็ก็แกยังแข็งแรงอยู่นี่แกก็รอบริจาคได้สิวะ
นี่ผมไม่คิดว่าพ่อเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้เลยนะ พ่อเนี่ยโคตรเห็นแก่ตัวเลย พ่อแก่ใกล้จะลงโลอยู่แล้ว ผมไม่เอาด้วยหรอกผมกลัวตาย
เฮ้ยกลับกลับแกจะไปไหนกลับมาก่อนไอ้ลูกบ้า
หนูว่าพ่อต่างหากนะคะที่บ้า ต่อไปเนี้ย พ่อก็เตรียมตัวรับกรรมในสิ่งที่ตัวเองก่อไว้ได้เลย
ไป ไอ้ลูกอกตัญญูไปเลยไอ้ลูกบ้าไอ้ลูกไม่รักดีไปหมดเลยไปเลย